สวัสดีจ้าวันนี้แม่ชบาสิพาเพื่อนๆมาปลูก อืมอ่ามัมเบอรี่หรือว่าบ้านแม่ชบาเรียกต้นม่อนพี่น้องคะ ต้นม่อน หลานสาวว่าชอบกินเนาะหลานสาวชอบกินนั้น หมากหมากม่อนสุกพี่น้องคะแม่ชบาก็สิมา เพาะไว้เนาะ เพาะไว้ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินละ อึ๊บอ้ว ถอนหญ้าออกไปจักหน่อยก่อน เพาะไปแล้วจ้านี่เพาะไว้เวลาประมาณเดือนนึงแล้วแม่ชบาก็สิเอามาลงหลุมแล้ว เอาลงอัน ลงปลูกจ้ะ ปลูกกันง่ายๆจ้ะ ว่าแม่ชบาสิบ่เอ่อ สิบ่เอาตรงนี้เพิ่นออกเด้ มาสิ จ่อตรงนี้แล้วก็เอาลงหลุมจังซี่เลย เขาสิได้ ว่าต้องจงจ้อน จอกับบ่ยากพี่น้อง ลงหลุมแบบนี้เลยจ้ะ ชึบโอเค รากของเขาจ้ะพุ่น ชึบ ปลูกง่ายๆค่ะปลูกม่อน แค่เขาตัดกิ่งมาซ้ำไว้ แค่นี้เขาก็ขึ้นต่อ ขึ้นเลยจ้ะ นี่คือ ปลูกม่อนหรือปลูกมัมมะลี่ค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นต้นนั้น ต้นขิงกระชายแม่ชบา ปล่อยให้เขาขึ้นอยู่นี้ อันนี้ก็สิปลูก ต่อกันมานี่ก็สิปลูกกัน มีแต่แนวเอามีแต่แนวกินพี่น้อง <laughs> นี่ขิงกระชายเดี๋ยวเขาก็ขึ้นจ้ะลกเขาออกซะก่อน นี่ก็สิเป็น รากตำลึงเอาออกซะก่อน แล้วเขาก็ขึ้นใหม่จ้ะ อันนี้ก็คือ ปลูกสองอย่างค่ะมื้อนี้อันนี้คือใบยานางพี่น้องคะ ที่เพาะไว้แล้วเพิ่นกำลังต่อยอดแสดงว่าเพิ่นติดรากแล้วค่ะพี่น้องนี่ แม่ชบาก็สิเอาลง ข้างกันเลยจ้ะให้เพิ่นขึ้นแบบว่า ให้เพิ่นขึ้น ก็ให้เพิ่นเกี่ยวขึ้นกันกับต้นม่อนเลยจ้ะ อืม ปลูกใกล้ๆกันบ่เป็นหยัง ให้เพิ่นขึ้นพร้อมๆกันกับต้นม่อนเลย พอเพิ่นต่อรากให้เพิ่นเกี่ยวๆขึ้นแนวจั่งซี้เลย เฮาก็มาเก็บกินนำต้นม่อน ง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆปลูกง่ายๆ แม่ชบาว่าสิเอาอัน สิเอาอันนี้ให้เพิ่น ให้เพิ่นขึ้นไปเลย เพิ่นสิต่อรากลงมาเลยหรือเปล่าเพราะว่าคันเฮาออกจั่งซี้เขาก็สิไปได้ต่อจ้ะ ชุบ ชุบ อึดจ้ะ โอ้ออกยากจักหน่อย โอ้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยจังสี่เลยจ้ะ ชุบ ต่อไปก็เราก็จะมีใบยะนางกินแล้วก็ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะบ่ได้ปลูกใบยะนางนี่ก็เพิ่นได้ติดแล้วก็ เพิ่นมีแต่สิต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกง่ายแล้วเพิ่นได้ติดแล้ว กินได้ทุก สถานการณ์เลยค่ะแม่ชบากะสิเอาลักมาให้เพิ่นเกี่ยวขึ้นไปซะก่อน เพราะว่าต้นม่อนบ่คันได้ บ่คันได้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แถวนี้ก็ ถมรากเพิ่นไปสิเพิ่นก็สิเป็นต่อยอดไปเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาสิ ส่วนมากก็คือ ขยายพันธุ์ด้วยการ นี่ล่ะ แตกรากออก คันเฮาปลูกด้วยเมล็ดนี่เขาสิแพร่พันธุ์ยากกว่านี้จ้ะถ้าเราปลูกด้วยเถาเขาเนาะเอาเถาเขามาม้วนใส่ดินจังซี่ แป๊บเดียวเขาก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง โอเคเลยค่ะนี่ ถมไว้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ปลูกไม้ก็รดน้ำ รดน้ำวันละครั้ง ต้นม่อนก็สิขึ้นนำกันจังซี่เลยจ้ะ ต้นม่อนก็สิขึ้นนำกันต่อไปถ้าเขาโตเขาก็สิเกี่ยวขึ้นนำต้นม่อนเขาก็มาเก็บกินนำต้นม่อนเลยค่ะ คลิปนี้ก็ อ่าเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ